สวัสดีครับ สุขสมบูรณ์เครน รถโฟล์คลิฟท์ให้เช่าชลบุรี โรงงานในนิคมอมตะ หรือคลังสินค้าในแหลมฉบัง ที่กำลังมองหารถยกคุณภาพ โทรหาพี่แต้มได้เลย รถโฟล์คลิฟท์ให้เช่าชลบุรีของเรา คือเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้งานโลจิสติกและการผลิตของคุณดำเนินไปอย่างราบรื่น ไม่ว่าจะเช่ารายวัน หรือต้องการประจำรายเดือน บริการนี้เหมาะกับผู้ประกอบการใน EEC ผู้จัดการคลังสินค้าขนาดใหญ่ และผู้ที่ต้องการความยืดหยุ่นในการเลือกขนาดรถยกที่หลากหลาย ลูกค้าเก่าบอกต่อ ลูกค้าใหม่ติดใจ เพราะแค่โทรหาพี่แต้ม เรื่องรถก็จบครับ แล้วทำไมต้องเลือกรถโฟล์คลิฟท์ให้เช่าชลบุรีกับเรา หลักๆ เลยคือ มีรถให้เลือกครบทุกขนาด ตั้งแต่ 1 ตันไปจนถึง 16 ตัน รถสภาพดีพร้อมคนขับมีใบอนุญาต และความรวดเร็วในการจัดส่งถึงหน้างานในชลบุรี รถของเราพร้อมใช้งานสำหรับการโหลดขนตู้คอนเทนเนอร์ จัดเรียงสินค้าบนชั้นวางสูง และลำเลียงวัตถุดิบเข้าออกไลน์ผลิต บริษัทสุขสมบูรณ์เครน 2019 ให้บริการครอบคลุมทั่วภาคตะวันออก ทั้งในชลบุรี ระยอง ฉะเชิงเทรา จันทบุรี ตราด ปราจีนบุรี และสระแก้ว จุดเด่นคือเจ้าของรับงานเอง คุยง่าย ตัดสินใจไว ติดต่อพี่แต้มครับ เพื่อให้ได้รถเร็วที่สุด อยากได้รถโฟล์คลิฟท์ให้เช่าชลบุรี โทรหาพี่แต้มได้เลยครับ 081 246 9298 หรือแอดไลน์มาที่ @sbc.cr แค่โทรหาพี่แต้ม เรื่องรถก็จบครับ